ผมจะให้ quest เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะในการแบบเพิ่มเลเวล แล้วก็อันดับสองนะคือการอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกัน ตอนนี้ก็สิบเอ็ดล้านแล้วทุกคน แป๊บเดียวเอง อ่ะผมได้อีกแสนเดียวก็ขึ้นสามสิบเก้าแล้วทุกคนก็อัพอันนี้พอดีเลยก็ได้ประมาณสองแสนนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มเลเวลแบบยังไวเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ อี พี ประมาณอยู่ที่แปดล้านหนึ่งนะฮะ จะไปสู่ สิบสาม ล้านก็อีกประมาณ ห้า ล้าน ก็สิ่งแรกที่อยากจะให้ดูนะฮะ อยากให้จะให้ดู quest นะฮะ คือ quest ก็คือได้ อี พี ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อ่ะ อันนี้โรติเล็กก็อัพให้ถึงเลเวลหก quest ก็น่าจะเสร็จแล้วอ่ะก็เสร็จแล้วนะ คือการอัพสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ได้ อี พี เหมือนกัน เมื่อกี้ได้ประมาณ เจ็ดแสนสอง หมื่น บวกกับ quest เนี่ยประมาณ สามแสนสามหมื่น ก็ได้ประมาณล้านกว่าเลยนะฮะทุกคน ก็ quest ต่อไปก็คืออัพครีมน้ำตาลสีฟ้านะฮะ อัพสามชิ้น quest ก็จะเสร็จทันที เดี๋ยวเราไปกอบกู้ดินแดงกัน อันนี้การขยายพื้นที่ก็ได้ อี พี ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดแสน โอ้เยอะเหมือนกันนะทุกคน ยิ่งขยายพื้นที่กว้างขึ้นเนี่ย อี พี ก็จะได้เยอะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุย quest ต้องคำสาปกันเลยนะฮะ ผมจะให้ quest เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะในการแบบเพิ่มเลเวล แล้วก็อันดับสองนะคือการสร้างสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็การขยายพื้นที่นะทุกคน ยิ่งเลเวลสิ่งปลูกสร้างสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย อี พี ก็จะได้สูงขึ้นนะ แล้วก็พื้นที่ยิ่งแบบอยู่ไกลอ่ะ อี พี ก็จะได้สูงขึ้นเหมือนกันอ่า quest นี้ก็น่าจะเสร็จง่ายๆเลย แค่กอบกู้ชายแดนแค่นั้นเอง การกอบกู้แบบอย่างเงี้ยก็คือได้ อี พี หลักพันนะทุกคน แล้วก็มาได้จากตัว quest ด้วย แล้วก็ได้จากตัวขยายพื้นที่ นี่ได้ อี พี ประมาณเท่าไหร่ เก้าแสน บวกอีก ห้าแสนห้า โคตรเยอะ เนี่ยจะสามสิบเก้าแล้วทุกคน แป๊บเดียวเองไม่ต้องทำอะไรเลย ขยายพื้นที่อัพสิ่งปลูกสร้างกับทำ quest เนี่ยคือสองอันเนี้ยหลักๆเลย แล้วก็การอัพสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคือยังเล็กอยู่ก็ได้ อี พี แค่หมื่นเดียวนะ อันนี้รู้สึกน่าจะเลเวลห้าเลเวลหกเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน มันยังน้อยอยู่ แล้วก็อันดับสามนะทุกคนที่จะให้มองก็คือการ ส่งมอบต้นแห่งความหวัง ให้กับตัวคุกกี้เนี่ย อี พี ก็จะได้เยอะตามจำนวนที่ไว้นะฮะ ก็ยิ่งของเยอะ อี พี ก็จะได้อย่างช่องซ้ายเนี่ยประมาณห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ย อี พี อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน ตอนนี้ก็สิบเอ็ดล้านแล้วทุกคน แป๊บเดียวเอง อ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ข้ามกันไปเลยแล้วกัน น่าจะรออีกประมาณเก้าชั่วโมงได้ทุกคน ระหว่างรอก็อัพบ้านไปก่อนนะ อ๋อ แล้วก็อย่างที่สี่ทุกคน รถไฟ อี พี ก็ได้เหมือนกัน แต่ได้ตามจำนวน ตามจำนวนของอ่ะ ถ้ายิ่งแบบของดีนะทุกคน ได้ อี พี ก็ได้เยอะเหมือนกัน แต่ แต่สำหรับผมนะ ในรถไฟเนี่ย ไอ้ที่ได้ อี พี เนี่ยคือโคตรหลอยโทษเลย สิ่งที่ต้องได้คือต้องเป็นพวกอุปกรณ์ชิ้นแบบอัพสิ่งปลูกสร้างสิ ไอ้นั่นน่ะถึงจะดี อ่ะ เดี๋ยวเราก็ข้ามกันไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ quest ก็เสร็จแล้วนะทุกคน ได้มา สามแสนสาม อันนี้ก็บ่อน้ำนมก็ขยายให้เลเวลสองนะฮะ มีของครบกันแล้วนะนะ เดี๋ยวรออัพกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเร่งเวลาละกัน อ่ะ รออีกสักสิบสี่วิ เดี๋ยวจะใช้ตัวเร่งเวลานะฮะ อ่ะ สิบวินะฮะ ไอ้ที่ผมรอเนี่ยคือจะได้ใช้แค่สิบเก้าชิ้น แค่นั้น ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ เดี๋ยวเราก็อัพกันเลย ก็อีกยี่สิบชั่วโมงทุกคน ระหว่างรอแล้วก็อัพนู่นอัพนี่สร้างมงสร้างบ้านไปก่อนนะฮะ ระหว่างรอ เดี๋ยวเราก็ข้ามกันไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็บ่อน้ำนมน่าจะถึงเลเวลสองแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ quest ก็ได้ อี พี จากการอัพสิ่งปลูกสร้าง เจ็ดแสนสอง แล้วก็ได้จาก quest อีก สามแสนสาม นะฮะ ก็ quest ต่อไปก็คือผลิตโหลนมมิลกี้อีกสามชิ้น ก็อีกเท่าไหร่อ่ะ หกชั่วโมง เย็ดเค อย่างนาน อ่ะ ผมได้ อีกแสนเดียวก็ขึ้น สามเก้า แล้วทุกคนก็อัพอันนี้พอดีเลยก็ได้ประมาณ สองแสน นะฮะ อันนี้แค่เลเวลเก้านะทุกคน ถ้าขึ้นเลเวลสิบน่าจะได้อีก ไม่รู้เท่าไหร่ สี่แสนได้มั้ง ก็ขึ้นเลเวลแบบมาเหมือนแป๊บเดียวน่าจะใช้เวลาถ่ายในทั้งวันนะทุกคน <laughs> แล้วก็บอลลูนเนี่ยคือก็ได้ อี พี นะฮะ อันนี้ก็ได้ สามพัน ต่อครั้ง สามพัน ต่อครั้งเนี่ย ระยะเวลาประมาณ แปด ชั่วโมงทุกคน ก็ดีกว่าเอาแบบไปลงดันนะ ลงแบบ ถ้าไปผจญภัยจะไม่ได้เท่านี้นะฮะ ในแค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด หัวใจเนี่ย อาจจะได้ไม่เท่านี้ แล้วก็การเก็บของผลิตเนี่ยก็ได้ อี พี นะ ได้ตามจำนวนด้วย แล้วก็อย่างราสเบอร์รี่เนี่ยเมื่อกี้ได้ร้อยหนึ่ง นมได้ร้อยหนึ่งใช่ไหม อันนี้ได้ สิบ ต่อชิ้น ขนมปังก็ได้สิบนะฮะ อันนี้ก็ได้ยี่สิบต่อชิ้น อันนี้ได้สามสิบ อันนี้ได้ร้อยอันต่อชิ้น อันนี้สามร้อย อันนี้ก็สามร้อย อันนี้ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะฮะ โอ้โห ส่วนครีมน้ำตาลสีฟ้าเนี่ยคือแบบได้ต่อชิ้นห้าร้อยก็ถือว่าเยอะนะ แต่ดูจากเวลาประมาณสามชั่วโมงนะทุกคน ก็หลักๆแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ทำ quest ขยายพื้นที่ อัพสิ่งปลูกสร้างนะฮะ แล้วก็การอัพบ้านเนี่ย คือการอัพปราสาทคุกกี้เนี่ย ถ้ายิ่งอัพขึ้นไปสูงอ่ะ quest ก็จะมาเยอะนะทุกคน ก็เนี่ยก็คือสิ่งที่อยากจะให้มอง ถ้ายิ่งปราสาทสูง อ่ะสมมุติผมอัพปราสาทไปที่เลเวลสิบเอ็ดเนี่ย quest ใหม่อ่ะมาแน่นอนนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ถ้าคุณแกก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ